ราชาสีมาพักหลายเวลาที่วัดป่า ประาชาีิอย่างเดียวใช่ไหมหรือว่ายังหวังทำลำทันใได้มาผลชั้นไหนยังปราถนาะที่ยังค้างคามีกังวลท่านตอบเขาว่าอาตมาไม่หิวไม่ลงหอบหิวหาสิ่งใดมาใส่ตัว ตวนให้ยุ่งไปย้ายเหมือนไฟเผาโลนลำบากลำบน โยมทำความดีด้วยตัวเรานี่แต่บัดนี้อย่าคลาดแคลนมุ่งมันทำไปด้วยใจแน่แนวถึงเวลาแล้วอย่ามัวแต่ลงห่วงห่วงก็บองมืดมิดปิดตาอย่าทะนงลงผิดอย่าคิดมัวเมา ปลาพื้ดังเราไม่มีป่าชาไม่อาจเหนือกรรมที่เราทำมาไม่ว่าจะอยู่ ต่อมาพักวักโนนินิเวศในเขตอุดรในสองพันศาก็มีคณะศรัทธาร่วมใจกันมานิมนต์อ่อนวอนนิมนต์ให้ท่านไปโปรดสอนทำในใสกลน,นคร อนไปสกลน,นครตามธรรมนิมนต์พอสมควรแล้วท่านก็พาตนมาวัดป่านามนเขตสกลน,นครแล้วย้ายไปบ้านโกลุงนอนหยุดจาริกจอ ท่านพระอาจารย์มั่นพาหมู่คณะจำพรรษาที่สำนักป่าบ้านโคกด้วยความผาสุกทั้งทางกายและจิตใจไม่มีการเจ็บไข้ได้ทุกตลอดพรรษาท่านพระอาจารย์มั่นท่านสอนพระเลี้ให้เด็ดเดียวอาจหารมากในการปฏิบัติธรรมใครไม่ตั้งใจจริงอยู่กับท่านไม่ค่อยได้ราวหกเจ็ดคืนมีการประชุมธรรมครั้งหนึ่งการแสดงธรรมแต่ละครั้งนับแต่สองชั่วโมงขึ้นไปถึงสามสี่ชั่วโมงคณะฟังท่านแสดงธรรม ทำให้จิตประวัติถึงครั้งพุทธการที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ภิกษุบริษัทโดยเฉพาะในสมัยนั้นแน่ใจว่าพระองค์ทรงหยิบยกเอาแต่ธรรม,มหาสมบัติคือมรรคผลนิพพานออกแสดงล้วนๆไม่มีธรรมอื่นแอบแฝงอยู่ในขณะนั้นเลยจึงสามารถทําให้ผู้ฟังบรรลุมรรคผลนิพพานไปตามๆกันไม่ขาดวักขาดตอนตลอดวันเสด็จดับขันทปรินิพานท่านพระอาจารย์มั่น แสดงธรรมก็ล้วนเป็นธรรมปัจจุบันกลั่นกรองออกจากใจล้วนๆมีได้แสดงแบบรูปๆคลำๆคำดำคำขาวออกมาให้ผู้ฟังซึ่งต่างมีความสงสัยอยู่แล้วให้เพิ่มความสงสัยยิ่งขึ้นแต่กลับเป็นธรรมเพื่อทําลายความสงสัยน,นั้นๆให้ทลายหายไปทุกระยะที่แสดงผู้ฟังธรรมประเภทอัศจรรย์จากท่านจึงมีทางบรรเทากิเลสไปได้มากมายยิ่งกว่านั้นก็มีทางให้สิ้นความสงสัยโดยประการทั้งปวงเสียได้ขณะอยู่กับท่าน บรรยากาศรู้สึกอบอวนไปด้วยอัดด้วยธรรมประหนึ่งมักผลนิพพานราวกับอยู่ใกล้แค่เอื้อมมือกลางวันกับกลางคืนเหมือนเป็นราตรีเดียวกันในการประกอบความเพียรของพระเนนทั้งหลายและที่สำนักป่าบ้านโคกนี้เองที่หลวงตามหาบัวญาณสัมปโนได้เดินทางมาฝากตัวเป็นสิทธิ์จนกระทั่งถึงการพระอาจารย์มั่นละสังขารรวมทั้งหมด8ปพรรษาและจุดนี้เอง ที่ทำให้ท่านได้พยายามรวบรวมประวัติของท่านพระอาจารย์มั่นซึ่งเป็นประวัติที่หมดจดงดงามมากในบรรดาครูอาจารย์สมัยปัจจุบันเป็นประวัติที่ทรงดอกทรงผลตลอดต้นจนบ้านปลายสวยงามทุกระยะน่าเคารพเลื่อมใสของคนทุกชั้นทุกเพศทุกวัยอันเป็นประโยชน์เป็นตัวอย่างและแนวทางที่แสนประเสริฐยิ่งใหญ่แก่สาธุชนลูกหลานเหลนสื่อไปทั้งปัจจุบันและอนาคตพอหน้าแรงของพรรษาที่สาม ก็มีญาติโยมจากบ้านหนองผือนานในอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครไดอารัชนาให้ท่านไปโปรดที่หมู่บ้านนั้นท่านรับคำนิมนต์นั้นไม่นานท่านก็ออกเดินทางจากบ้านโคกมาหนองผือด้วยเท้าและพักแรมมาตามรายทางสามสี่คืนจึงถึงหมู่บ้านหนองผือเพราะทางเต็มไปด้วยป่าดงพงลึกต้องด้นดั้นซอกซอนมาตลอดสายจนถึงบ้านหนองผือ